สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้ เป็นอีกหนึ่งรายวิชานะครับที่เราจะมาเจอกันนะครับของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษานะครับสคสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับโดยผม อาจารย์บัญชานะครับแสงฟ้าครูกศนตำบลนะครับเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับในเรื่องของรายวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นม.ต้นนะครับ รายละเอียด คำอธิบายรายวิชานะครับสคสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับบทที่หนึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิศาสตร์กายภาพทวีปเอเชียนะครับบทที่สองประวัติศาสตร์ทวีปเอเชียนะครับบทที่สามเศรษฐศาสตร์บทที่สี่การเมืองการปกครอง นะครับสาระสำคัญนะครับของเนื้อหาของบทเรียนนี้นะครับก็จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพทั้งของประเทศไทยและทวีปเอเชียนะครับวิวัฒนาการความสัมพันธ์ของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะครับผลที่คาดหวังว่าจะได้รับนะครับก็อธิบายข้อมูลเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองที่เกี่ยวข้องกับทวีป เอเชียนะครับสองนำเสนอผลงานการเปรียบเทียบสภาพภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศในทวีปเอเชียนะครับสามตระหนัก และวิเคราะห์ถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับประเทศในทวีปเอเชียที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยนะครับอันนี้ก็คือสาระสำคัญของเนื้อหานะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับบทที่หนึ่ง ภูมิศาสตร์กายภาพทวีปเอเชียนะครับเรามาเรียนรู้กันก่อนว่า ภูมิศาสตร์ในทวีป เอเชียของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศในทวีปเอเชียนะครับทวีปเอเชียเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่มีพื้นที่มากถึงสี่สิบสี่ล้านตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในโลกตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของโลกนะครับทวีปเอเชียตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่หนึ่ง องศาสิบห้าลิบดาเหนือถึงเจ็ดสิบเจ็ดองศาสี่สิบเอ็ดลิบดาเหนือและลองติจูดยี่สิบสี่องศา สี่ลิบดาตะวันออกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าองศาสี่สิบลิบดาตะวันตกนะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาณาเขตทวีปเอเชียเป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนาะ ลักษณะทางภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศในทวีปเอเชีย ที่ตั้งของเขตอาณาเขตนะครับทิศเหนือ จะติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้จะติดกับมหาสมุทรอินเดีย นะครับทิศตะวันออกจะติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับทิศตะวันตก ติดกับเทือกเขา อูรา ทวีปยุโรปนะครับตรงส่วนนี้ก็ มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าทวีปเอเชียของเราทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกติดกับ ทวีปอะไรบ้างนะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศในทวีปเอเชียลักษณะภูมิประเทศนะครับ เป็นแหล่งต้นกำเนิดแม่น้ำสายสำคัญที่มีรูปแบบการไหลออกไปทุก ทุกทิศนะครับทุกทิศทุกทางนะครับทางเหนือมีแม่น้ำออฟแม่น้ำเยนิเซแม่น้ำ ลีนาทางตะวันออกเฉียงเหนือแม่น้ำอามู นะครับ ทางตะวันออกนะครับติดกับแม่น้ำฮวงโหแม่น้ำแยงซีเกียง นะครับทางด้านตะวันออกเฉียงใต้แม่น้ำแดง แม่น้ำโขงเจ้าพระยานะครับสารวินแล้วก็อิรวดีนะครับทางทางใต้นะครับก็จะมีแม่น้ำพรหมบุตรคงคาสินธุ ทางตะวันตกมีแม่น้ำอามู ดายา จากที่สูงแอมมีเนียนอสแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับตรงส่วนนี้ก็ ลักษณะภูมิประเทศหลักๆนะครับก็จะติดกับแม่น้ำทั้งสี่ ทิศเลยนะครับก็ ลักษณะภูมิศาสตร์กายภาพของประเทศในทวีปเอเชียนะครับ ภูมิอากาศนะครับ จะเป็น ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้นนะครับเขตภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้นเนี่ยอยู่ ระหว่างละติจูดที่สิบ องศาเหนือถึง สิบองศาใต้ได้แก่ภาคใต้ของประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ นะครับอันนี้จะเป็นป่าแบบดิบชื้นนะครับภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อนหรือเขตร้อนแถบมรสุมนะครับเป็นดินแดนที่อยู่ทางด้านทิศเหนือละติจูดที่สิบองศาเหนือขึ้นไป มีฤดูแล้งฤดูฝนสลับกันประมาณ ปีละเดือนนะครับได้แก่บริเวณคาบสมุทรอินเดีย นะครับคาบสมุทรอินโดจีนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นภูมิอากาศนะครับก็จะมีทั้งแบบป่าดิบชื้นแล้วก็แบบมรสุมเขตร้อนด้วยนะครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศในทวีปเอเชีย ต่อนะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน ลักษณะคล้ายเขตมรสุมมีฤดูแล้งกับฤดูฝนมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่า อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดองศานะครับ ก็จะอยู่ทางบริเวณทางตอนใต้ของอินเดียนะครับอยู่ทาง สหภาพพม่าและคาบสมุทรอินโดจีนนะครับ ภูมิอากาศแบบมรมรสุมเขตอบอุ่นนะครับมรสุมเขตอบอุ่นนะครับอยู่ในเขตอบอุ่น แต่ได้รับอิทธิพลมรสุมที่มีฝนตกในฤดูร้อน ฤดูหนาวค่อนข้างหนาวได้แก่บริเวณทางตะวันตกของจีน ภาคใต้ของญี่ปุ่นนะครับคาบสมุทรเกาหลีฮ่องกงตอนเหนือของอินเดียนะครับก็ เลยมาถึงทางประเทศลาวแล้วก็ฝั่งเหนือของประเทศเวียดนามด้วยนะครับอันนี้ก็คือภูมิอากาศแบบมรสุมเขตอบอุ่นนะครับบทที่สองประวัติศาสตร์ทวีปเอเชียนะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของประวัติศาสตร์ทวีปเอเชียกันนะครับ หนึ่งที่ตั้งและหน่วยอารยธรรมตะวันออกในทวีปเอเชียนะครับอารยธรรมที่เจริญรุ่งเรืองมีรากฐานความคิดความเชื่อศาสนาภูมิปัญญาวัฒนธรรมศิลปวิทยาการ อักษรศาสตร์ รวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันของประชากรในทวีปเอเชียประกอบด้วยสี่อารยธรรมได้แก่จีน อินเดียเมโสโปเตเมียอิสลามนะครับอันนี้ก็คือสี่อารยธรรมนะครับที่ ใช้ใน ชีวิตประจำวันของประชากรใน ทวีปเอเชียของเรานะครับ อารยธรรมจีน นะครับอารยธรรมลุ่มแม่น้ำหวางเหอมี แหล่งกำเนิดในลุ่มแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองซึ่ง ส่งอิทธิพลไปยังประเทศเกาหลีนะครับเวียดนามญี่ปุ่นทั้งในด้านภาษาตัวอักษรความเชื่อศิลปะวัฒนธรรมเป็นต้นอันนี้ก็คืออารยธรรมของจีนนะครับ เรามาดูในอารยธรรมอินเดียนะครับ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุแม่น้ำสินธุเป็นแม่น้ำที่อยู่ทางเหนือของอินเดียปัจจุบันอยู่ในประเทศปากีสถาน มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ใน ช่วงประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลและมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง นะครับ ต่อไปเรามาดูอารยธรรมเมโสโปเตเมียนะครับเมโสโปเตเมียนะครับแปลว่าดินแดนแห่งแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำไทกริสกับแม่น้ำยูเฟรติสนะครับระหว่างสองฝั่งแม่น้ำมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการตั้งถิ่นฐานทำการเพาะปลูกกลุ่มชนต่างๆมาอยู่รวมกันเกิดความ การสร้างสรรค์อารยธรรมกันขึ้นมานะครับเมโสโปเตเมียนะครับ อารยธรรมอิสลามนะครับเป็นอารยธรรมที่มาจากอิทธิพลของศาสนาอิสลาม ที่มีแหล่งกำเนิดในคาบสมุทรอาระเบีย โดยชาวอาหรับมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมอิสลามได้ส่งผลต่อวัฒนธรรม วิทยาการไปยังดินแดนอื่นๆ ทั้งทางด้านการค้าการสงครามจนทำให้เกิดการผสมผสานกัน ใน ผสมผสานระหว่าง วัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งความเป็นอิสลามนะครับอันนี้ก็คืออารยธรรมทางอิสลามนะครับ อิทธิพลของอารยธรรมโบราณที่มีต่อทวีปเอเชียในปัจจุบันนะครับอารยธรรมโบราณทั้งอารยธรรมจีนอินเดียเมโสโปเตเมียและอิสลาม ได้มีการพัฒนาและสร้างสรรค์อารยธรรมมาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้มีการถ่ายทอดวัฒนธรรมของตนเองไปยังภูมิภาคอื่นๆผ่านทางการค้าการทูตการสงครามโดยอารยธรรมโบราณที่ส่งผลต่อทวีปเอเชียในปัจจุบันมีหลากหลายด้านสรุปได้ดังนี้นะครับ สาม มรดก ทวีปเอเชีย ในเอเชีย แบ่งเป็นแหล่งอารยธรรมกำเนิดโบราณ และมีสถานที่ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลกองค์กร การค้าการศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับและวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกซึ่งมีหลายสถานที่เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ที่เป็นมรดกตกทอดจากยุคโบราณเช่น กำแพงเมืองจีน นะครับอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับกำแพงเมืองจีน สร้างขึ้นในราชวงศ์หมิงนะครับปัจจุบัน เพื่อป้องกันการลุกลามของเผ่า ศัตรูนะครับ อนุ อนุสรณ์ทางสถานทางประวัติศาสตร์ เกียวโตโบราณนะครับ ก็มีอายุของญี่ปุ่นนะครับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมีมานานกว่าเป็นพันๆปีนะครับ ตรงส่วนนี้ ให้เห็นถึงศิลปะ สถาปัตยกรรมทางศาสนาและศิลปะของสวนทางญี่ปุ่นด้วยนะครับอันนี้ก็คือของ เกียวโตนะครับโบราณก็คือของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้ำอันซันตานะครับเป็น วัดถ้ำที่ ในพระพุทธศาสนาที่งดงามและเก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับสร้างเมื่อพ.ศ. สามร้อยห้าสิบ เต็มไปด้วยงานแกะสลักหิน เป็นรูปเจดีย์เทวรูปนะครับพุทธรูปเป็นภาพกิจกรรมฝาผนังเรื่องราวต่างๆใน พุทธประวัติและชาดกวันนี้นะครับก็ จบบทเรียนนี้นะครับในวิชาสังคมศึกษาในระดับชั้นม.ต้น ครั้งแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีครั้งถัดไปนะครับอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับสวัสดีครับ